สวัสดีครับ พบกับผมมิสเตอร์เครื่องล้างจานอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาฟังความพึงพอใจจากผู้ใช้งานจริงของเครื่องล้างจาน Ecomax หกหนึ่งสอง นะครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากเชฟนะครับผู้ใช้งานจริงๆเลยนะครับผมนะครับสวัสดีครับเชฟครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเชฟแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมเอ่อเศรษฐพงษ์โชติผมครับผมเป็นเชฟที่นี่ก็หกปีแล้วครับผม
หกปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
อาอยากจะสอบถามเชฟนิดนึงนะครับว่า ก่อนที่จะมีเครื่องล้างจาน Ecomax หกหนึ่งสอง เนี่ยเป็นไงบ้างครับในเรื่องของการล้างจานต่าง
อ๋อตอนนั้นมันไม่มีเครื่องล้างจานก็ดูว่าช้างานช้างานคือไม่เรียบร้อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็
ๆอืม
มันก็ไม่สะอาดเพียงพออะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับผมนะฮะแล้วหลังจากที่มีเครื่องล้างจาน
ครับ
Ecomax หกหนึ่งสอง แล้วครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ดูมั่นใจขึ้นนะครับ แล้วความสะอาดมันก็ได้อบจานแล้วก็ความปลอดภัยและเชื้อโรคก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อืม
คือดูความมั่นใจมากขึ้นครับผม
ครับ อืมเรียกว่าช่วยประหยัดจริงๆนะครับผมต้องบอกเลยครับว่านี่คือเสียงจากผู้ใช้งานจริงๆนะครับและที่สำคัญนะครับคุณภาพท่านไม่ต้องไปลงทุนซื้อจานเพิ่ม สองสามร้อย ใบนะเพราะว่าเพียงหนึ่งนาทีนะฮะแล้วก็การล้างก็มีประสิทธิภาพมากๆเลยทีเดียวนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเชฟมากๆเลยนะครับครับขอบพระคุณมากครับเชฟครับครับผมครับก็ รับรองครับว่าเครื่อง Ecomax หกหนึ่งสอง นะครับจะไม่ทันให้ท่านผิดหวังแน่นอนตอบโจทย์ทุกโจทย์ครับเยี่ยมครับ